มีการนี่พบปะ นะครับ President ของเราก่อน สวัสดีน้องๆด้วยนะครับทุกๆคนครับ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้มาเป็นทีมนี่เลยพร้อมกันสวยกันทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆแต่ละคนมาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จัก อันนี้เดี๋ยวคุยกันก่อนทางด้านนี้
สวัสดีค่ะปทุมวัน
ตัวแทนของ พรุ่งนี้เราจะมีเป็นรอบที่สำคัญอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้จะเป็นรอบ preliminary นะคะ ก็อยากจะบอกว่าทุกคนนะคะ ในทีม Miss Grand กรุงเทพมหานคร พร้อมที่จะเป็นแม่ทัพมหานครแล้วค่ะ
รอบ preliminary ก็ไปเชียร์ให้กำลังใจผู้เข้าประกวดได้
ใช่ค่ะ สามารถมาเชียร์เราได้ที่ TDT นะคะ Green Park Studio นะคะ หรือว่าซอยมิสทีนที่ทุกคนรู้จักนะคะ หรือรับชมผ่านเพจ Miss Grand กรุงเทพมหานครค่ะ
ครับผม ตอนนี้ไหนๆมาบนเวทีทั้งทีอยากจะให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยได้แนะนำตัวนะครับเพื่อให้แฟนๆของเราได้รู้จักแล้วก็ให้กำลังใจกันมากขึ้นไหนใครคนแรกไหนใครเป็นหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งอยู่นี้จ้ะ
เดี๋ยวเรียงตามหมายเลขเลยก็ได้ นี่อันนี้พิเศษมากเลยนะครับที่ President ของเรานั่งชมอยู่ Vice President Miss Grand Inter คุณเทซ่าก็อยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยท่านแรกเชิญเลย
สวัสดีค่ะ BKK01 แป้งหอมวิการดาโคตรคำมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขต ดอนเมือง
สมกับเป็นดอนเมืองจริงเครื่องบินกำลังแล่นขึ้นเลย ครับผมคนต่อมา
ก็ย่าน community mall ที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานครนะคะ BKK 02 อิงอิงณัฐพัฒน์ชาติธีรรัตน์มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขต ปทุมวัน
ประชุมวานคนต่อไป
โอ้โห
เพื่อนเล่นขนาดนี้แล้วยอมไม่ได้นะ
ยอมไม่ได้เลยจริงๆค่ะยอมไม่ได้เลย
ครับผม เชิญเลย
BKK 03 มุกกูดธนชพรพานแก้ว มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขต พระโขนงค่ะ
โอ้โหนี่เพิ่งผ่านไป3เขตจัดเต็มขนาดนี้ครับผมเอาต่อไปครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจนนี่ เจนิต้า เวสฮอปคิน มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขต วัฒนา ค่ะ
วัฒนา
ขอฝากนิดนึงนะคะ
ครับผม
วันอาทิตย์ของเราในวันนี้อะค่ะ วันที่ 11 เป็นวัน final ยังมีบัตรเหลืออยู่แต่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ มาฝากดูพวกเราด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับอ้าวคนต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะสาวใต้วันนี้นะคะ มาเยือนกทมนะคะ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห นี่หรือบางกอกเพราะว่าตอนอยู่บ้านนะคะ เห็นแต่สวนยางลัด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 ตัดยางไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะคะ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีค่ะข้อแนะนำตัวค่ะทุกคนเดี๋ยวจะแนะนำตัวเป็นภาษากลางเนาะเดี๋ยวจะฟังกันไม่ออก BKK 08มีนอาริยาเวชชาลิกานนท์มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขตตลิ่งชัน
ตลิ่งชัน เอ้า คนต่อไปเชิญเลย
สวัสดีค่ะ BKK 09 ดาวพีรดายอดใจมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขตจตุจักร
เป็นเขตหลายคนก็น่าจะไปบ่อยนะครับจตุจักรนะครับ เอ้าคนต่อไปครับผม
สวัสดีค่ะ BKK 13 ปัญญา บรารีร่วมรัก มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เขตพญาไทยแลนด์
พญาไท ขอบคุณครับ เอาคนต่อไป
สวัสดีค่ะ BKK 14 สนุกเบญจนัทอักษรศรีมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขตบางเขนค่ะ
อีกหนึ่งเขตบางเขน และคนต่อไปครับ
BKK เนี่ย
จะล้มเลยไหมครับ
หนาวด้วยค่ะตื่นเต้นด้วย BKK 16 สุภาพรนาคสุวรรณมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เขตวังทองหลาง ฝากเจ้าตายบนนี้ด้วยนะคะ เป็นคนสุราษฎร์เหมือนกับหนองมีนหนองมีนก็แลกไปหมดแล้วนะคะ ไม่เลือกมุกให้เล่นเลยนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจหน่อยนะคะว่าร้อยทุกคนจะเจอเลยมิสแกรนด์กรุงเทพเจอแน่นอน
ขอบคุณด้วยนะครับบางทองหลางอ่ะคนต่อไป
สวัสดีค่ะ BKK 19 ตรองวรลัยวิทยชุติกุลนะคะ เขต ห้วยขวาง
ครับผมขอบคุณครับห้วยขวางและอีกหนึ่งคน
สวัสดีค่ะ BKK 20 ปังปังรัตพีธรรมใจกุล มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขต บางรัก
เอาละครับโอ้โหครบถ้วนอ่ะ
เอเอลเอลเอลไอโยโอโอ
โอ้ โห แต่ละคนคือแบบว่าลีลาจัดเต็มจริงๆเป็นการซ้อมก่อนพรุ่งนี้รอบ preliminary อ่ะขอหนึ่งคนละกันนะครับอยากจะให้ฝากถึงแฟนๆให้กำลังใจในวันพรุ่งนี้กับรอบที่สำคัญ preliminary ครับ
ค่ะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ ในรอบ Preliminary Miss Grand กรุงเทพมหานครของพวกเรา ไม่อยากบอกเลยว่าหลังจากจบงานนี้ พวกเรามีซ้อมต่อค่ะ เพื่อความปังความเป๊ะ ไม่ต้องนอน ไม่เป๊ะ ไม่นอน ไม่เป๊ะ ไม่กลับโรงแรมค่ะ
คนเดียวใช่ไหมครับ
หนูคนเดียวเหรอ
เพื่อนบอกว่าคนเดียว
ไม่เป็นไรค่ะหนูอยู่ได้เพื่อความเป๊ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Miss Grand กรุงเทพมหานคร แล้วก็จะมีไลฟ์นะคะในเพจ Miss Grand Thailand ด้วยค่ะ และในวันที่ 11 เดือนนี้นะคะ อีกแค่ 2 วัน บัตรจะหมดแล้วแม่ แกล้งแกล้งจิ้มเข้าไปนะคะในเพจ Miss Grand กรุงเทพมหานคร แล้วก็คลิกไปที่ลิงก์ที่เราแปะไว้ที่ปักหมุดเลยนะคะ แล้วก็ทักแชทไปพิมพ์ลงไปค่ะแม่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมากดเข้าไป BKK 13 100 ใบ เขียนลงไปค่ะแม่ BKK 13 100 ใบ แกล้งพิมพ์ดู หนูรู้เพราะปู่บอกมา มันจะดีเชื่อหนู ฝากพวกเรานะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผู้เข้าประกวดของเรานะครับแต่อย่าเพิ่งลงแน่นอนว่าเรายังมีอีกหนึ่งคนนะครับที่เขาบอกว่าเป็นผู้ช่วย PD นะครับตอนนี้เธอก็อยู่ทางด้านนี้แล้วอ้าวขอเสียงปรบมือกับใบเตย ผู้เข้าประกวดว่าแต่งเต็มแล้วนะครับผู้ช่วยแต่งเต็มกว่าผู้เข้าประกวดของเราอีกนะครับ โอ้โห สวัสดีครับผม เรียกได้ว่างดงามจริงๆอ่ะสวัสดีคุณอักษร สวัสดีครับพูดคุยกันสักนิดนึงนะครับนี่เลยสำหรับผู้ช่วยพีดี
สวัสดีค่ะ คุณแชมป์สวัสดีเขียดผู้มีแก่เอ้ย
แขกผู้มีเกียรติ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างที่วันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการพาน้องๆมาร่วมการจัดงานในวันนี้ครับ
ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้เนี่ยเป็นเกียรติมากๆนะคะ ในการ มางานบวงสรวงเปิดตัวซีรีส์ยูริของทาง Miss Grand Thailand ด้วยนะคะ ก็ไม่พลาดที่จะพาน้องๆเนี่ยมาเปิดโอกาสนะคะ แล้วก็มาให้พี่ๆสื่อแล้วก็ดูทุกคนเนี่ยได้เห็นว่า Miss Grand กรุงเทพมหานครนะคะ มีดีค่ะ
ครับผมก็เรียกได้ว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้วในการที่เราจะรู้ว่าใครนั้นที่จะเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครตอนนี้
ค่ะ
เรามีรอบอะไรที่เหลืออยู่ที่อยากจะให้ทุกคนได้ไปติดตามครับ
ค่ะล่าสุดนะคะ พรุ่งนี้เลยนะคะ จะเป็นรอบ preliminary competition นะคะ
อื ม
ของ Miss Grand กรุงเทพมหานคร ปี 2023 เนี่ย ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ผู้เข้าประกวดทั้ง 18 คนของเราด้วยนะคะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย น้องๆ ฝึกซ้อมกันหนักมากจริงๆนะคะ แล้วก็วัน final นะคะ เป็นวันที่ 11 นั่นเองค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่น้องๆ บอกเลยนะคะว่าสามารถ F บัตรนะคะ ได้ที่เพจ Miss Grand กรุงเทพมหานครค่ะ
ครับผมอ่ะท้ายกันนี้ครับในฐานะที่น้องใบเตยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับได้ผ่านประสบการณ์การประกวด Miss Grand Thailand มาก่อนมีอะไรอยากจะแชร์หรือแนะนำให้กับน้องๆนอกจากผู้เข้าประกวด Miss Grand กรุงเทพมหานครรวมถึงจังหวัดต่างๆด้วยครับ
ค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ากว่าที่เราจะเข้ารอบลึกๆ หรือว่ากว่าที่เราจะได้เข้ากองใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะฉะนั้นมันอาศัยทั้งใจที่สู้ความอดทน และความที่ไม่ คือเรียกได้ว่ามันต้องมีความอดทนกับใจเราจริงๆ ถ้าใจเราอดทนใจเราสู้ เราสามารถที่จะทำอะไรที่มันเหนือขีดจำกัดความเป็นตัวเราได้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆจังหวัดด้วยค่ะ
ครับผมและนี่เลยครับน้องใบเตยนะครับผู้ช่วย PD ของเราและขอเสียงปรบมือให้กับใบเตยและผู้เข้าประกวดของเราทุกคนด้วยนะครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนโชคดีทำออกมาให้เต็มที่นะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่กรุงเทพมหานคร
ขอบคุณค่ะ